การถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ร้านผ้าม่านโนนสูงพรีมาร์เก็ตครับและผู้ปกครองนักเตะเยาวชนครับที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดในนัดนี้ครับผม แดดสะท้อนพอดี เกมเริ่มแล้วครับ กันทลาลมครับเปิดบอลขึ้นมาก่อนเจอกันทลาลมสกัดออกมายังไม่พ้นครับ KDC กีฬาโคราชโยนเข้าไปอย่างนี้โอ้ยช่วยเลย โอ้เอาแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูของกันทลาลมครับ จังหวะนี้กันทลาลมหวดทีเดียวเลยครับโอ้ย เอาแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงแยกกันอยู่กันทลาลมแถวสองโอ้ยเข้ามือผู้รักษาประตูของกีฬาโคราช เปิดโด่งโด่งมาแบบนี้เอาแล้วครับ หมายเลข3ของกีฬาโคราชพลิกยิง โอ้ยปั่นโค้งๆแต่เบาไปหน่อยครับกีฬาโคราชครับแม่มีการกระทบกระทั่งกันอยู่ในหน้าเขตโอ้โหเหนียวครับโอ้ล้มลงไป เหนียวจริงๆครับผู้รักษาประตูของกันทลาโดนบังแล้วเอ้ายังเข้าทางหมายเลข26ของโรงเรียนกีฬา
ได้แล้วครับ
โรงเรียนกีฬาเปิดมายังหมายเลข4ทันไหมทันด้วยครับเปิดบอลยาวๆไปมงข้ามคานครับโอ้ ติดกันทลาลมกันทลาลมได้ด้วยโดนเบียดจังหวะนี้ยิง ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงโอ้โหยังไม่ได้ กัปตันทีมยิงโอ้โหแปลกไปนิดนึงแต่บอลไม่ออกด้วยครับเปิดมุมของ KDC กีฬาโคราชเปิดเข้าไปหน้าประตูลุ้นยิงโอ้เข้าหน้าต่างครับโอ้โห แหม ออกกันทลามเอาแล้วครับกันทลามขึ้นมาอย่างนี้ยิง ยิงเข้ามือผู้รักษาประตูของกีฬาโคราชครับโอ้ เอาแล้วครับกีฬาโคราชเจ็บบอลได้ กีฬาโคราชยังไง พลิกจังหวะนี้หลบสเต็ปเท้าซีดานเทิร์นสวยครับจังหวะนี้ครับโอ้แทงมาโอ้เพื่อนไม่ตามแล้วครับเล่นสั้นเล่นยาวเปิดบอลแถวสองอย่างนี้โมให้ชกออกมาแถวสองแถวสองเป็นของใครเจอโต้กลับแล้วเจอโรงเรียนกีฬาโต้กลับโดนเตะหลังโดนเตะโดนปั๊มเอาแล้วครับจังหวะนี้กรรมการย้อนกลับมาให้ใบเหลืองกันทลาลมครับโอ้ เปิดโบนยาวๆมากีฬาโคราชเอาบอลตกบอลตกแบบนี้ครับกีฬาโคราชเจ็บได้ กีฬาโคราชยิงว้าว หมดเวลาการแข่งขันครับ กันทลาลมครับโดยหมายเลข61ครับ คนแรกยิงเข้าไปครับโอ้ กีฬาโคราช ยิงเข้า เหมือนกันครับเด็ดขาดครับ ยิงเพื่อออกนำอีกครั้งครับ ยิงโอ้ ติดเซฟครับโอ้ยคนที่สองของโรงเรียนกันทรารมครับ โดนเซฟครับโอ้คนที่สองยิงเพื่อขึ้นนำหรือจะเซฟเพื่อให้เสมออยู่ ยิงโอ้ อย่างสวยครับ KDC กีฬาโคราชครับ คนที่ยิงเพื่อเสมอของกันทรารมครับ จ้องนานจ้องนานนานแบบนี้ยิงติดเซฟอีกครับโอ้ คนที่3ของ KDC กีฬาโคราชครับ ยิงเพื่อขึ้นนำให้ขาดเลยครับแบบนี้ยิงเอาแล้วครับผม3-1ครับ KDC กีฬาหมายเลข4ครับของกันทรารมครับ ถอยไกลเลยครับ ยิงเอาแล้วครับเข้าไปครับเอาสั่งยางครับยังได้ลุ้นตั้งต่อครับหมายเลข11ครับ ของ KDC กีฬาโคราช ยิงโอ้ ยังครับยังไม่จบครับผม KDC กีฬาโคราชครับคนที่4ยิงไม่เข้าครับต้องเข้าครับสำหรับคนนี้ของกันทรารม
ไม่เข้า
ยิงเข้าไปแล้วครับเอาแล้วครับเสมอกันไป3-3ครับ อยู่ที่2คนนี้แล้วครับ เข้าไม่เข้าเข้าไปแล้วครับ กลายเป็น KDC กีฬาโคราชครับเอาชนะจุดโทษโรงเรียนกันทรารมไปได้4-3ครับผม